สวัสดีเจ้า สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้า พบกันอีกแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda พาลุยพากินนะเจ้าเน้อ สำหรับคลิปนี้ karnda ก็ได้ทำการอัดคลิปไว้ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2564 เนาะเจ้า นี่ก็เป็นการฟ้อนโชว์เจ้า ฟ้อนโชว์ของคณะไหนก็บ่ฮู้แหละ karnda ก็จำจื่อบ่ได้เจ้า เพราะว่าเยอะมากเลยเนาะ อัดคลิปไว้แล้วก็มาอัดเสียงใส่ทีหลังเจ้า เพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยเจ้าเนาะ ขอโทษโปรดอภัย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า วันนี้เป็นวันที่ถ่ายคลิปนี่ก็คือวันที่ 5 มีนาคม 2564 ก็จะเป็นการนำทั้งหัววัดต่างๆเนาะเจ้าเนาะ หัววัดต่างๆเปิ้นก็จะนำครัวตานเข้ามาถวาย มาฮอมปอยหลวงบ้านป่าหวกเนาะเจ้าเนาะ ที่วัดป่ารวกในงานฝังลูกนิมิต ที่วัดบ้านป่ารวก ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 5 เนาะ ก็เหลืองานอีก 1 วันคือวันที่ 6 เจ้า นี่คือขบวนครัวตานที่เปิ้นนำเข้ามาฮอมปอยนะเจ้า ของหัววัดต่างๆเนาะ ก็ตรงประตู ซุ้มประตูทางเข้าวัดก็จะมีการโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อต้อนรับขบวนครัวตานที่เปิ้นนำมาฮอมปอยเนาะเจ้าเนาะ ของหัววัดต่างๆ แล้วก็จะมีจ้างฟ้อนที่เฮาหันตะกี้ก็
แม่น้อยให้ไปนั่งพุ่นกันน่ะ
เปิ้นก็จะทำการ
น่ะเออ
ฟ้อนนำครัวตานเจ้า
นึกว่าไปนั่งหน้าประตูพุ่นนี่แพ้นั่งหน้าประตูไปรับ
ฟ้อนนำครัวตานเข้ามาเสร็จแล้วก็จะมีการฟ้อนโชว์อีกหนึ่งรอบ ฟ้อนโชว์อีกหนึ่งรอบเนาะ ฟ้อนนำครัวตานเข้ามาแล้วก็มีการฟ้อนโชว์อีกหนึ่งรอบเจ้า เดี๋ยว karnda จะตัดภาพไปให้ดูจ้างฟ้อนคณะใหม่นะเจ้า คณะอีกหนึ่งคณะที่เป็นฟ้อนนำครัวตานเนาะ ใครที่ยังบ่เคยเห็นนะเจ้า ประเพณีแบบนี้เนาะ ก็เชิญมาดูนะเจ้า เชิญมาดู ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะเจ้าเน้อ ตอนนี้กำลังจะเตรียมนำครัวตานเข้าวัดเจ้า เพื่อที่จะไปฮอมปอยหลวงเนาะ แล้วก็จะมีจ้างฟ้อนฟ้อนอยู่ตรงลานวัด ฟ้อนโชว์เจ้า มีการโปรยข้าวตอกดอกไม้ ต้อนรับครัวตานเนาะ ทุกคนก็ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่ก็จะใส่ชุดขาวเนาะเจ้า ส่วนมากทุกคนจะใส่เสื้อชุดขาวเนาะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้าเน่อ นี่ก็เป๋นฟ้อนอีกหนึ่งคณะเจ้า karnda ก็จ๋ำบ่ได้ว่าของคณะไหนเนาะ บ่ฮู้ว่าเป๋นของบ้านไหนเนาะ ใผฮู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะเจ้า ว่าฟ้อนนี่เป๋นของบ้านไหนเนาะ
เดี๋ยวนี้นะ
สำหรับวันตี้ 5 เนาะ วันตี้ 5 มีนาคม 2564 กานดาก็ทำคลิปไว้ ทำเป๋นคลิปย่อยๆ ไว้เนาะเจ้าเนาะ ถ้าต่อกั๋นมันก็จะยาวเกินไป ก็เลยทำไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างไว้หื้อ FC ได้ดูเนาะ จะได้บ่งงว่าทำอันนั้นแล้วก็ไปทำอันนี้ ตัดไปตัดมาเนาะเจ้า ฟ้อนก็คือฟ้อนไปเลยเนาะ ทำโรงทานก็คือทำโรงทานเนาะเจ้า
เป๋นมาแหม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะเจ้า จากลากั๋นไปกับภาพสวยๆ ของจ้างฟ้อนนะเจ้า ของจ้างฟ้อนเนาะ สวยงาม ฟ้อนได้สวยงามพร้อมเพรียงนะเจ้าเนาะ ทุกคนตั้งใจ๋เพื่อตี้จะมาทำบุญร่วมกั๋น
ต้องเลี้ยงด้วยตั๋วเฮาเอง
เดี๋ยวไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า